อย่าลืมเด้อฝันมาได้ขี่มอไซค์คันเก่า
อืม เอาฝันอีกนะมาละ
ก็เลยย่างไปหารถบางทีนี่รถผมจอดอยู่บ้านหลังเก่าเนี่ย
อืม
ฝันมาเอามอไซค์คันเก่านี่ไปซ่อม ไปซ่อมแล้วก็ไปพ้อไอ้อยู่บ้านหลังเก่าจังซี่แล้วก็พ้อหมู่เก่าๆเลยย่างไปเบิ่งเลขรถเลขเขียนอยู่ข้างรถน่ะหก แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก
อ่าซึ่งมาตรงกับเลขเฮาพอดีครับ
อืม
ก็เลยไปเปิดใต้เบาะรถ
แปดศูนย์หก
ผมได้เงินเก่ามาพร้อมนี่
เอา <laughs> มอเตอร์ไซค์คันเก่า
แปดสิบบาท มันมีปีเลขความโมโหของไผอยู่น้ำไอสมาร์ทนะครับอันนั้นจังไปเบิ่งเอาแต่ว่าจักไผเขียนไว้ซะโดนแล้ว
โอ้
เลขหนึ่งมีหน้าเฮากับมีแปดเนาะแปดสองแปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหกมีซ้ำนี่ครับงวดนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่ แม่นนี่หลี ผมนำเบิ่งหมอนี่มาโดนเลยเด้ เขาทุก
แม่วนิดา
อ๋อให้แม่วนิดาโอ้แม่สวัสดีครับ
อืมนี่ครับ
เกิดเลขตลอด
คุณแม่วนิดานะครับนั่งอยู่ข้างนี้
คืออย่างเงี้ย ที่จริงอ่ะ คือพ่อแม่ว่าดีจริงๆวันนี้ไม่เข้าแล้วนะครับ
อืม
คือพ่อคุณแม่
อืม
ว่าคุณแม่สิมาผมก็เลยเป้ามานะครับเพราะว่ารถตู้ที่เพิ่นหาว่าได้เพิ่นก็มาได้สิบเอ็ดโมงพุ่นครับ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็โดนเนาะก็เลยบ่ได้เข้ามา
อืม
ทักทายลูก
คุณแม่
ครับ
นี่ครับ
บัวใหญ่ที่เหมารถมา
มาจากโคราชนะครับ มาจากโคราช มีแต่คนมา ทางไกลนะครับ แล้วก็อยากจะพบอาจารย์แล้วก็รอ อันนี้ก็จะรีบกลับได้เจออาจารย์แล้วก็จะรีบกลับนะครับ ส่วนใหญ่
เดี๋ยวจะข้าไหวปูเลยครับ มันจังสิบ่เสียเวลา
อืม
โอ้ลืมไปเขาไม่ได้เจอกันนี่เลย
ถ้าได้พาไหวฮอดปูอยู่
อืม
เดี๋ยวพาไหวปูครับวันนี้จะ
<laughs> พาเขากลับมาสั่น
บ่ได้เว้าหยังอ่ะเลข
<laughs> อ่ะ
เลขเห็นกันแล้วเนาะนะครับเนาะเลขเห็นแล้วอ่า
ให้อาจารย์พูดสักหน่อยก่อนแล้วก็พา
เลขทูปเดี๋ยวเขียนแล้วก็จังเบิ่งเอาเนาะเพราะว่าเขาจะบ่ให้ทายนะครับเนาะหมู่บ้านทายไปมันจะหลุด
ไหว้ปู่ครับ
คุณแม่เดี๋ยว
ครับ
เบิกเนี่ย
ครับ
ค่อยกลับครับ เดี๋ยวพ่อไหวไหวตู้ไหวนะผมเลยคุณแม่เพราะว่ามาโดนเนาะ
อย่าลืมเด้อฝันมาได้ขี่มอไซค์คันเก่า
อืม เอาฝันอีกนะมาละ
ก็เลยย่างไปหารถบางทีนี่รถผมจอดอยู่บ้านหลังเก่าเนี่ย
อืม
ฝันมาเอามอไซค์คันเก่านี่ไปซ่อม ไปซ่อมแล้วก็ไปพ้อไอ้อยู่บ้านหลังเก่าจังซี่แล้วก็พ้อหมู่เก่าๆเลยย่างไปเบิ่งเลขรถเลขเขียนอยู่ข้างรถน่ะหก แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก
อ่าซึ่งมาตรงกับเลขเฮาพอดีครับก็เลยไปเปิดใต้เบาะรถ
แปดศูนย์หก
ผมได้เงินเก่ามาพร้อมเนี่ย
เอา
แปดสิบบาท
<laughs> มอเตอร์ไซค์คันเก่า
มันมีปีเลขความโมโหของไผอยู่น้ำไอสมาร์ทนะครับอันนั้นจะไปเบิ่งเอาแต่ว่าจะไผเขียนไว้ตะโดดแล้วมาที่นี่ผมก็เลยยกมาจากใบหนึ่ง
โอ้ <laughs> อืม
เนี่ยเงินเก่าครับเนี่ยเห็นบ่เขาอีกใบหนึ่งไปเจอละ
เป็นเงินเก่าอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับอาจารย์
เนี่ยเห็นบ่ มันอยู่ในมอไซค์คันเก่าแต่สมัยเป็นวัยรุ่นถูกไหม้ครับ
โอ โอ้
มาที่นี่ผมก็เลยเลือกมาใบเนี่ยใบเนี่ยเลขท้ายมัน ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
มันก็เก่าเบิ่งเงินหลด
ครับ
ครับแต่ว่าป้ายทะเบียนมันเสียจะไปใส่
อืม
นะครับเห็นแต่ว่าเห็นเลขอยู่ข้างรถหกศูนย์แปดไป
หกศูนย์แปดนะครับ
ใบอื่นมันจะมีหกแปดใบอื่นเลขท้ายก็จะมีแปดเจ็ด
เลขอยู่ข้างรถ
มีหกแปดมี สิบหก แล้วก็มี เก้าหกโอ้ เก้าหกก็งาม
โอ้
นี่เก้าหกกับแปดหกเก้าเก้าหกใบนี่ อ่ามันเป็นเลขดังความได้เก้าหกกัน
อืม
แล้วก็ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
แต่ว่ามันมีบิลเลขความโมโหของไฟตาน่าจะสมัยผมเป็นวัยรุ่นเหมือนครับ
เออ อืม
มันบิลเลขผมเดี๋ยวเบิ่งอย่างเก่าซีหนึ่งหรอลอยคุณลอย
ตั้งแต่ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
เออโอ้เป็นมากเลขแต่วัยรุ่นเหมือนนี้พี่น้อง
เออ
ขนาดรถคันเก่าไปเปิดใต้เบาะได้เงินมาพอได้บิลเลขว่าเนี่ยมันก็จื้อว่าเป็นคนมากเลขแต่ใด
เออ
นะครับเนาะไอ้แล้วได้หยิบไปแล้วที่ซื้อเหล้า
อืม
เลขงวดนี้ก็คือเก่าครับกับเป็นแนวทางเนาะมีเขามีหลุดนะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับทุกคนก็ต้องระวังน้ำที่มันทักเฟซไปปลอมทั้งหมดเด้ออย่าไปเชื่อมัน เลขหนึ่งมีหน้าเฮากับมีแปดเนาะแปดสองแปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหกมีซ้ำนี่ครับงวดนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่ ครับซึ่งงวดเมื่อกี้ผมนั่งเลข งวดเมื่อกี้ที่จริงกันผมเลือกสูตรเก้าก็ได้สามแล้วสามก็เด้งหมดล่างนะผมแค่สลับสูตรแต่งวดนี้ก็กลับมาสูตรเก้าคือ คันตามลักแล้วที่บ่หลุดเลยแปดกับเก้านี่ตัวใดก็ได้ตัวนึงนี่จังไหนก็ต้องมาแน่นอนนะครับบ่หลุดเลยนะ มันจะเด่นกับรองแต่เขาก็เลือกแปดเพราะว่าแปดจะเป็นตัวน้ำหนาเขาก็ถามอาการกลับมาของแปดแปดเคยเฮ็ดเส้นเฮามาเทื่อนึงนะครับเนาะงวดที่มันดังครับอืมเห็นบ่หน้าเฟซแปดโคตรพ่อของบอกเห็นแล้วเขาว่าเออ ปีนี้สามสิบเอ็ดอ่าสามสิบย่างสามสิบเอ็ดครับ เดือนกรกฎาคมละจังสี่สามสิบเอ็ดกับสามสิบอยู่นะครับเนาะ
อืม
เกิดพศสามหกครับ กะ เฮ้ยพอใจละลืมบาดนี้
<laughs>
ทุกมือนี่สมองสั่นครับว่าหยังปั๊บลืมหลด รถตู้มันถามกันได้โบกมือใส่มันซ้ำนี่แหละนะครับว่าเห็นกันนะครับเพิ่นอยู่ไกลนะครับที่จริงครับช่วงนี้ว่าสิพักครับคนคนมันหน่อยแล้ว
อืม
พอช่วงเมื่อกี้สี่เดือนเมื่อกี้ผมเกือบตายผมมารับแขกทุกมือเลยมือนึงติดสายน้ำเกลือกับหอบลงมาน้ำครับคนมันหลายๆปีนกกใหม่อยู่กับมีมันหลายครับนะครับแต่งวดนี้มากคักก็จะเป็น ผมมาแปดสองแปดเก้าแปดหกนี่ตัวใดตัวหนึ่งในนี่แหละที่จะมาสองเก้านี่ผมแถมมาคือ แค่สามตัวนี่แปดสองเก้าแปดสองหกเนี่ยเขาติดไปเลย นะครับคันอีกสองตัวถ้าผู้ใดมากก็เอาใส่ไปได้ มันจะเป็นชุดเต็มมันจะมีแปดสามกับแปดห้าที่ผม เป็นชุดเต็มนะครับถ้าอย่าไปซื้อหลายมันที่หลายตัวแต่เน้นๆก็ แปดหกแปดเก้าแปดสองนี่ตัวใดตัวหนึ่งแต่เลขที่มันจะดังก็คือยังว่ามันตรงกับในใบนี่ เก้าหกนี่ดังมากครับเด้ เก้าหกกับแปดกับหกแปดจะเป็นเลขที่ดังที่สุดในงวดนี้ เพราะว่าสำนักไหนก็ปล่อยตัวนี้ นะครับ ซึ่งผมก็ปล่อยไปแล้วแม่นบ่ ซึ่งเลขผมอาจจะไปตรงกับ อาจารย์แซม นะครับ อาจารย์แซมเราจะปล่อยหกผมจะปล่อยแปด หลักการง่ายๆเขาเอากล้วยกันเลยจบ
แปดหก
ยังวะครับ อาจารย์ไอติมไอซี่อ่านะครับเนาะ
อืม
อาจารย์ไอติมเราบอกว่าสิ ถามว่าเขาวันนี้เราเที่ยวนามุดกี่คุ้ยครับ ผมจะเป็นพยานซอยเรา งวดก่อนแล้วว่าถ้าก้าวไม่มาจะป๋าหำไลฟ์สดแล้วอ่ะ
อืม
เราไม่ได้ป๋าเด้อเก่ามาอยู่นะครับวันนี้เราเที่ยวนามุดกี่คุ้ยผมบ่กล้าว่าน้ำแล้วนะ <laughs> โอ้ แต่เราก็จะมั่นใจว่าสมควรครับแต่อาจารย์แซมมาปล่อยหกมือนี่ปล่อยมาแล้ว แล้วก็คุณน้ำหวานคุณน้ำหวานนี่ คนนี้ก็แม่น แต่อีกผู้หนึ่งเด้อถ้าทุกคนอยากไปเบิ้งเลขไปเบิ้งของหนุ่มสุพรรณเด้อ แม่นนี่หลี ผมนำเบิ้งหมอนี่มาโดนเลยเด้ เขาสูสีกับผมแหละแค่ว่าเป็นกระแสคืองวดก่อนเราให้สามกับสี่ ออกบนล่างเลย งวดนี้ให้สองกับสามแม่นใบจริงบ่ครับแม่นใบแท้บ่ผมย่านแต่ใบปลอม
ที่เป็นกระแสก็งวดนี้ละอาจารย์พูดถึงแล้วเนี่ย
แท้แม่นบ่ อืมพอไผดังนี่คือยังมาเร็วช่วงนึงมาเร็วดังๆอ่ะ
<laughs> ถ้าอาจารย์พูดถึงแล้วก็เป็นกระแสแน่นอน
แล้วก็ให้ใบปลอมคือผมนี่แหละ ใบแท้ว่าเขาใบปลอมเขาเห็นว่าน่ะสามสี่น่ะอย่าจื้อว่ะ ผู้ลังคนขอบคุณอาจารย์มากถูกสามสี่เยอะมากกูคือว่าได้ให้วะ อีกใบหนึ่งมันเก้าห้าเม็ดเดียวเลขผมผมไม่ได้ให้ได้มันเป็นใบปลอมสาธุออนน็อตคือพันหนึ่งเก้าห้ากูคือว่าได้ให้เก้าเลยวะนั่นเนาะอ่านั่นแหละครับอ่ะเลขอาจารย์นั่นแหละก็เลยวางสิละมีคำสีว่าเนาะนะครับ
อืม
แต่ว่าหนุ่มสุพรรณนี่ก็แม่นน้องให้สองกับสามผมเอาแปดผมไปใส่แล้วแปดสองผมเลยติดแปดสามมานะครับจะลองเมืองตาก็ที่หลายเลขได้หลายอาจารย์ปะนี้เท่ากับแล้วตาดวงตาบุญนะครับส่วนเลขทูบเดี๋ยว เอาเอามายืมหน่อย มีอยู่ใช่ไหมเลขทูบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับน้องบอซุ้มผมจะว่าขั้นลงโซเชียลนะครับเนาะ เท่ากับจังทายรูปเอา
ดูมืออาจารย์เขียนเอานะครับท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยเลขทูปอ่ะ
เดี๋ยวย่ามันยังเบิ้งครับ ยูทูบเบอร์นะครับเด้อเพราะว่าญาติมันหลุดไปในกล่องครับพอหลุดไปแล้วเดี๋ยวมันจะดังอันนี้ก็ตอบแทนพ่อแม่พี่น้องที่มาไหว้ปู่นะครับก็คิดว่างวดนี้ งวดนี้มาครับด้วยความที่เป็นผมผมจำได้ว่าหนึ่งพฤศจิกาศูนย์เราหลุดเนาะศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันหลุดเข้าป่าไปที่หกพฤศจิกาเขาเขาแค่หลุด แล้วหนึ่งท่านว่าเนี่ยเขาได้เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะได้เต็มเต็มงวดนี้จะกลับมาเพราะงวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคนที่บ่เชื่อนี่บ่ซื้อน้ำเขาแล้วล้านเปอร์เซ็นต์เขาบ่ซื้อน้ำเลยนะครับงวดนี้จะเหลือแต่เฮาที่ยังมีความเชื่อมั่นอยู่ปู่ก็จะให้เฮานะครับเพราะเฮาก็เคยเฮ็ดได้ผมเฮ็ดได้มานี่ก็สิบหกงวดนี้ได้สิบสามงวด